แท่นประกอบแท่นประกอบ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ
สอจะเบิร์นพัฒนา
อ่ะปั๊มหายไปไหนล่ะ
ปั๊มขายไปแล้ว
เหรอ
ปั๊มขายไปแล้วมีแตงโมนี่ใครมาซื้อนี่แถมแตงโมลูกหนึ่งไก่จิกด้วย
<laughs>
ปั๊ม
ซื้อปั๊มแถมแตงโมป่ะ
เลือแต่ฝามันปั๊มขาย
<laughs>
เลยจะมาประกอบมอเตอร์แล้ว มอเตอร์นี้มอเตอร์ไดกิน ไดกินนะมั้งแต่มันมียี่ห้อของมันด้วยนะแน่นอนนะ ตัวนี้ไม่ได้ล้างนะล้างเลยชุดนี้ก่อน
อ๋อ
เหลือชุดเดียวยังไม่ได้ล้าง กับ แผ่นเพจตอนตูด หนักตื้อเลยเดี๋ยวจะไปเป่ากัน ทำโอ
ภาพไม่ชัดเลย
อยากขับแมคโครก็ทำโอเลย
<laughs>
แยกร่างได้นี่แยกไว้ตั้งนานนะ มีแต่คนต้องการตัวเลย คนที่แบบชาติต้องการ คนดีในสังคมนี้
จบจากงานรับจ็อบก็มางานตัวเองต่อ
พรุ่งนี้ขับแมคโครอีกได้เลยพรุ่งนี้
ขับอีกหนึ่งวัน
หนึ่งวันไป 3-4 วันทุน เจ้าของแมคโครก็ให้ขับให้อีก
ให้ช่วยก่อนบอก เจ้างานเราล่ะ
งานเรานี่แหละโอ้
งานเราจะมาทำดึกเหรอ
สารพัดงานเลย มาแยกร่างได้นี่เนาะ แยกร่างได้ไม่ต้องพูดถึงเลย
งานเพียบค่ะ
งานเพียบ
<laughs>
งานหลายงานหลาย ซีนเราค่อยใส่หลัง
อืม
ค่อยใส่ทีหลัง ปั๊มลมก็ชะงีมชะงีมแล้ว
จริงเหรอ
ปั๊มลมกลิ่นมันเหม็นแล้ว
จะรอดไหม พอรอดจนจบ <laughs> รถอัดฟางเสร็จไหม โอ้หนอสีกางเกงกับสีพัดลมเนาะเข้ากันดีจังเนาะ
ชาจระเบียบ มีแต่คนตามตัวเลยช่วงนี้
<laughs>
โอ้ ยอมเลย
ตอนแรกแกมาตามให้ไปขับตั้งแต่วันที่เราไปเอาปั๊มแล้วเนาะ
เกิดเป็นคนหล่ออย่างนี้นี่เอง
อืม มันเกี่ยวอะไรกับคนหล่อ มันเกี่ยวอะไรกับความหล่อ
ความหล่อมันกินไม่ได้
ถ้าหล่อแล้วขับไม่เป็นเขาก็ไม่เอาไปดอก
เอาเลย เลี้ยวไป ใส่นี่ก่อนบ่รุ่นนี้ไม่เคยใส่นะ
อ่า เจ้าตอนถอดไม่ได้ดูนี่จ้ะ
ดูอยู่
มันก็ยังใหม่อยู่นะ
ไหน
เนี่ย
ทำไมละผ้าเนี่ย โอ้ขึ้นไปนั่งเป็นเนนี่แล้ว เอาใช้เอาบล็อกให้หน่อย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่ต้องประกอบข้างนอกก่อนบ่แล้วค่อยเอาใส่เข้าไป
ไหนตัวไหนประกอบตัวไหน
ชุดบล็อกชุดนิ้ว ชุดบล็อกชุดนิ้ว สองหน้าก่อน
แหมก้มมาหากล้องเองตัว
ดูนะครับว่าของเก่านอกไหมนะครับดำเมี่ยมขนาดนี้นะครับ
อืม
ของเก่านอกมันจะดำเมี่ยมอย่างนี้แหละ
ทำไมมันถึงดำ
ไม่รู้อ่ะ มีคนบอกว่าถ้าเก่านอกมันจะเป็นดำ ลูกพี่ผมเนี่ยเป็นคนบอก
อืม
เอาตัวหมุดนี่แม่ไหนนี่หมุดล็อก
ตรงไหน
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เอานี่ก่อน
เอาเลย
สปริงมา
สปริงอยู่ไหน
นั่นน่ะ 3-4 ตัวน่ะ
อ๋อไอ้ใหญ่ๆนะ
6ตัว เอามา
ไอ้ใหญ่ๆใช่ไหม
ใส่แล้ว เยอะเรื่อยๆดิใครไปคิดได้ทีละเยอะๆ
ใจร้อนเหรอเป็นวัยรุ่นใจร้อน
เอาคาถาก่อน
พัดลมนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตรงนี้เลยเนาะ เข้ากับสีกางเกงเลยยันพัดลม
ต้องเอาเมจิกมาใส่กันนะ
ทำไม ไม่เป่า ตรงมันนิ้วหรือนิ้ว เขาเรียกอะไร นิ้วหรือนิ้ว
นิ้ว
แล้วแต่เป็นบางที่หรือเปล่าอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน
เอานี่ให้ดูนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่ดูยี่ห้อนี่
ไหน
ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่ เห็นไหมเนี่ย โฟกัสไหม
เห็นเห็น อ้าวยังไม่ถึงเลย
แล้วไป
เห็นอยู่มันเห็นอยู่ เขาน่ะเห็นอยู่ <laughs>
ไม่รู้ยี่ห้อนี้คืออะไรแต่เห็นพวก
เป็นยี่ห้อหรือเป็นอะไร เหมือนกันทั้งสามอ่ะ
ไม่เหมือนมีตัวนี้แหละ
ไม่เหมือนเขา
ยี่ห้อนี้ ไอ้ตัวนู้นยี่ห้ออะไรไม่รู้ จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริง
อันนี้ยี่ห้ออะไร
แต่ตัวนู้นน่ะมันเหมือนกันทั้งคู่คู่มันน่ะเหมือนกัน
สองอันนั้นน่ะ
ใช่ ตัวนั้นน่ะคู่มัน แต่ว่าไอ้ตัวนี้น่ะตัวเดียวนี่แหละมันไม่ใช่คู่ของเขา เบอร์ไม่รู้เบอร์อะไรนะมันไม่มีเบอร์เขียนบอก
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
เอาไอ้เหล็กหนาๆให้หน่อย ใส่อันนี้แหละก่อน
นี่
นี่ ใส่แบบนี้แหละก่อน
ใช่ไหม
เนี่ยดูเบอร์มันเขียนหน่อย
ไหน
5ตรงนี้นะ
เอามาเอามา
ตรงนี้มันเขียน 5J26 5J26 ตัวนี้ก็ 007680
นี่ไงเอาหวยแต่งวดเมื่อกี้
U จริงอ่ะ
08มันออก08อันนั้น80
มีแหวนได้รองไหมวะ
ไม่มีหมดแล้ว
เดี๋ยวดูงามใหญ่งามเล็กก่อน
ตรงไหมน่ะ ตรงไหม
อะไรตรงไหม
ตัวนั้นนะ
เวลาตัวนี้ใส่ก็ต้องจับนอนใส่ หี่แบบนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวดูหมุดก่อนมันจะมีหมุดล็อกอยู่ดิ เราใส่เข้าไปพวกเราค่อยหมุนหาปั๊บมันแน่นนะ
อะไร
ชุดนี่เอาหมุดเนี่ย แล้วแต่อารมณ์ของเขา <laughs>
ได้ยัง
ยัง
อ๋ออันนี้มันยังอยู่นี่ คิดว่าใส่ไปแล้วโอ้
ยัง ต้องเอาแบตมาส่องลูกพี่เขาก็อนาถาเกินเดี๋ยว หาไล่หาก่อน
ใส่ไปอย่างนั้นเลย ต้องใส่สายเพิ่ม มืออย่าสั่นดี
เห็นพี่นันโดยตอนแยกน้ำมันสั่นดีเป่งเลย
<laughs> ไหนช่างอะ
ไม่พี่แกไม่ช่วย พี่แกขับแมคโครเป็นเหมือนกัน
คนที่ขับรถดำหรือว่าอะไร
พี่ขับรถดำที่ลูกแกขึ้นไปอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
ที่นั่น แกไม่แยกน้ำมันให้
ตอนแรกเขาเห็น
สั่นที่เป็น
มองไปมองตอนที่แกลงมาตอนแรกคิดแต่ว่าเด็กนักเรียนคิดใส่กางเกงไปสีมาเด็กนักเรียนนะ
ลูกแกนะ
ไม่คนที่ขับมานะ
เอาพี่นั่นนะ
เออตอนที่เขาอยู่นั่งอยู่ที่รถนะตอนที่แกขี่มาแล้วแกลงมานะ กางเกงสีกางเกงเขาเหมือนนักเรียนเลยนะตัวกินน้อยๆอะ
พี่แกตัวน้อย
เออ พ่อโรงเรียนไหนปิดเลยมาวิ่งขับรถดำคิดว่าพ่อแกขับอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้เข้าแล้วพี่น้อง
แค่นี้
บทมันจะเข้ามันเข้าง่ายๆ
เร็วดี เข้าง่ายแท้ลูกพี่
ของนอกของนอก
ต่อไปอะไรอีก
เพจ
เพจอะไร Facebook เพจ Facebook หรือเพจอะไร เอาสีไหน
เอาหมุด มาก่อนก็ได้หมุด
หมุดอันไหนอ่ะ อ๋อหมุดตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ดูนะ
อันนี้ใช่ไหม นี่นะ ไป
นี่แหละ เรียกอะไรเราก็ไม่รู้นะ
ต่อไปอะไรเพจ เพจเหรอ
เพจ Facebook
สีอะไร
สีแดง
ไม่เห็นมีสีแดงเลย
สีทองก็ได้จบไหม
เออสีทองเห็นอยู่แหละ
อันนี้ผมเป่าลมไปแล้วนะเป่าแล้วก็ล้างมาแล้ว อ้าวไหนไม่เห็นลงวะ
ถูกไหมนะ
นี่ นี่อยู่นี่โอ้หาขวมเลย ต่อไปไอ้บูทล็อก
ฮะ บุล็อกตัวไหน สีไหนนี่เหรอ นี่เหรอ ตัวไหน
เอาเพจไปเก็บมานะ
อ๋อ
เอาเพจเข้าแล้วไม่ได้แล้ว
เขาได้ไม่ออกเอง
เอาลูกปืนมาก่อน เอาบูทมาก่อนเป็นบูทนะ
ลูกปืน บูท
แต่บูทเพียงใจจำเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเหรอ บูทน้อยเนี่ย
แล้วลูกปืน
แล้วก็ลูกปืนเลยใช่ไหม แล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้คืออะไร
ตัวนั้นตัวอะไรไม่รู้ช่างมัน
อ๋อ สีอะไรวะ
เอาลูกบล็อกมา ลูกบล็อก
ลูกบล็อกเบอร์
เบอร์กี่วะเบอร์21 22ก็ได้
ไหนวะ
มาแหละมา
เบอร์24
เอาค้อนมา
อุตส่าห์ขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนแล้วนะเนี่ย เข้าไหม
ไม่เหลือ มันเข้าง่ายเงี้ยดีแล้ว อย่าเข้ายากเลยลำบาก
ต่อไปอะไรอีก
ทำไงดีเองมาเคาะให้หน่อยได้ไหม
อะไร เคาะเหรอให้เขานะ
<laughs>
อะไร
ได้
ต่อไปอะไร ต่อไปเอาไหนอีก
ผ้าไปทาง
ฮะ
เหมือนกับมันหลุดเลยว่ะหรือไงวะ
อะไรหลุด
ตัวนี้แหละ
โอเคยัง
ทาจาระบี
อืม
ประกอบไปแรกๆนี่แรงนะ วิ่งกระจุยกระจาย เอาจริง
เปา
เบามาช่วยพ่อใส่เบาๆหนู
น่ะหยุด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  อย่าพ่อเอาฝามาปิดไอ้นั่นหน่อยฝามาปิดจาระบีหน่อยพ่อ ไม่งั้นเดี๋ยวมีเด็กช่วย
ลูกก็ร้อง <laughs> ใช่ไหม
หาย หายพ่อทั้งวันด้วยวันนี้ ยังไม่ได้อุ้มเมื่อกี้
งานก็ต้องทำ
ทั้งนี้แหละถ้าหายเองทั้งวันเนี่ย
ลูกก็ร้องมา
มาเฝ้าเลย
งานก็ต้องทำ
<laughs>
โอ้สารพัดอย่างเลย
มาเฝ้าเลย
นี่แหละที่มันไปไหนไม่ได้ก็อย่างนี้แหละ
<laughs>
ทำยากไอ้จ๊ะ
เอ๊ะ โอ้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 
ครับรู้แล้วครับ แผ่นนี้ก็หนักไหมใช่เล่นนะ
มาหาแม่มาให้พ่อทำงานก่อน
หนักมากเลย
หาแม่ไหม มาเออรอตรงนี้แหละเดี๋ยวเปาะเสร็จแล้ว เออเปาะเสร็จแล้วเปาะเสร็จแล้ว
ใส่ไงดี
พ่อจ๋าจะเสร็จแล้ว ได้ไหม เข้าไหม อู้
เข้ามันเข้าแล้ว
อ๋อ
ไหนน็อต คราวนี้หัวคราวนี้หัวก่อน งอหัวก็เว้น จนมากระ มารนูกระนวล
พ่อจะหันพัดลมให้ลูกสาวนิดหนึ่ง
แอบ
มานั่งเฝ้า <chuckles>
อันนี้มีเด็กมานั่งเฝ้าด้วย
อ๋อหรือว่าอันนั้นหรือเปล่านี่บังหรือเปล่า มอเตอร์บังหรือเปล่า อาจจะลมไม่รู้ มานั่งให้กำลังใจหนู นั่งให้กำลังใจพ่อจ๋า
ไอ้เปลกไว้น็อตเขาไม่มีแหวนเลย
จริงอ่ะ
หาเพจมาปิดตู
ตูดมันอ่ะ
ทำเหมือนในตัวนู้นอ่ะอีตัวนั้นอ่ะ
อืม
เพราะมันตัวนี้มันเป็นให้ปรับแต่งให้น้ำมัน เข้าน้อยออกเยอะอะไรเงี้ย แบบว่าตัวนี้มันจะเข้าไปเนาะมันก็รูเดียวกันกับตัวนี้เลยเนี่ย
อืม
เวลาปั๊มมันอัดเข้านี่นะปุ๊บเนาะ มันจะออกทางนี้เนาะ ออกทางนี้ปุ๊บ อัดเข้าปุ๊บมันก็จะวิ่งวนมานี่ด้วย มาหาตัวตรงเนี้ยปรับตรงนี้แหละ
อืม
แล้วตัวนี้คือเป็นน้ำมันกลับ
อ๋อ
พอมันอัดตรงนี้เป็นที่ตั้งไง มันอัดเข้านี่แรงอัดมามากปุ๊บเนาะ แล้วตัวนี้เป็นที่ตั้งอะมันก็จะไหลย้อนเข้าออกนี่เลย ถ้าเราปิดนี่ปุ๊บ
อืมกัดมือ
มันไม่ไปไหนครับลงนิ้วอย่างเดียว
อืม โอ้ทำตามแล้วพ่อ
แรงเลย อันนี้แรงเลยแรงสุดๆเลย
เนี่ยนะ
แรงสุดๆก็ฉุดไม่อยู่
อืม ให้ลูกก็กอ <chuckles>
นะครับตึงมือนะ
รัดแค่พอตึงมือก่อนก็ได้นะ
ตอนนี้ก็ เหลือประกอบตูดไปเอาเพจมาสั่งเพจมาแล้ว
อ๋อ
สั่งเพจแต่เช้านั้นไม่รู้จะได้มาวันไหน
จะไปถ้าจะไปให้โทรถามแกอีกรอบหนึ่งว่าเอาของมันนะ
ถ้า
อะไร
ตามจริงอ่ะ
โอ้ยโยโยโย
ตามจริงเชื่อมอุดก็ได้นะอุดเลยก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเพจใส่มันจะดีกว่า มันไม่รั่ว
อืม
นี่น้ำมันกลับตัวนี้น้ำมัน <laughs> เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เหลือแต่เอาแผ่นปิดมาใส่
อืม
ก็พร้อมใช้ กี่นาที18 นาที
จ้ะ
คืนนี้ก็รับถ่าคืนนี้ก็ทำโอนะครับ
<chuckles>
ขับรถแม็คโครเสร็จก็มาทำโอนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ